เขานี่เขามาจ้างขึ้นในกว่าเขาสิบ่ขึ้นข่อยมันขึ้นมันสิหนาวมันขึ้นไปพุ่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเด็กน้อย ก็บ่ว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็มี มันขึ้นในหั่นโอ้ยว่ะ
พาลูกพาเต้าเขาเจ้าขึ้นไปขี่หันแหล้ว
เออพระลูกพระเต้าเขาเบิ่งคอยหาเห็นไกลอันนั้น
แบบนั้นนั่น บัดลงมายัน แข้งขาจนจะบั้นพู้นแหล้ว
แม่
แม่นลีแหละ
เนาะ เด็กๆมาแห่งหนาวแล้ว
อืม
หนาวแล้วนี่นี่อันนั้นนั่นเนาะตุจานเนาะ
จังได้อันจึงสิคัก บ่ตุจาน
ดังไผเลย เอาอัน
ตั้ง มุงในมะขามบ่
บ่บ่แล้วเอางัวมาเผางัววางน่องหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็หาเครื่องมันมาคัก
เฮ็ดแบบบัดนี้ซอยจุบ่
ๆเออ
เอาแหละเดี๋ยวว่านายมะขามขัวนะเข้มมาจีบ่แม่นจ้ะเนาะ
มาแล้วก็ บ่อันนั้นมันเจ็บแขวอันนั้นเอาหมออันงัวเผานี่
ป๊า ดโตตุจาน
งัวก็เจ็บแขวกันแล้ว
บ่
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพนะครับแพงเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ลมแห้งแห้งเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเบิ่งในลมนะ ทางหน้าบ่ได้ยินหลังพี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะบ่ได้ยินเสียงของบ่าวคำไพหรือว่าได้ยินแต่เสียงลมก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะ พ่อกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็อยู่ที่ บ้านที่นาของพ่อเฒ่าจานก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะชีวิตการเป็นอยู่ทางพ่อเฒ่าจานและก็ทางแม่ป้าบุญโอเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าจะเป็นที่ทางภายในก็ยินดีต้อนรับเด้อเนาะเข้าสู่ ซ่องบ่าวคำไพคนโก้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วก็บ่ต้องว่าลาใหญ่ห้างเนาะมื้อนี้ก็บรรยากาศลมหนาว ลมแห้งพี่น้องเอ้ย จะเข้าไปหาทางงานพ่อเฒ่าจานก้อนแล้วก็ทางป้าบุญ ไปพี่น้องไป นางโอนางลม นำพ่อเฒ่าจานก้อนกับมันป้าบุญโอมเพิ่นพร้อมๆกันกับบ่าวคำไพเลยพี่น้องเนาะ เอา
ตุจานหนาวๆสิก็ ยังได้อยู่บ่แบบว่ากลางค่ำกลางคืนก็ได้
โย ว่ามัน
เขาอยากแต่มันสะบัดนะเฮาบ่ได้ดอกเฮาได้ คือตู้ดีเว้ย
มันก็ได้ไปนั่นแหละบ่เนาะ
บ่ได้ดอกมันสะบั้นเลย
ตุจานตัวลูกหลานบัดนี้
มันมันบ่ มันบ่หนาวดอกอันนั้นน่ะ
มัน
ของเขาตุ้มผ้าห่ม
บ่เหลือสิบ่หนาวเนาะพ่อแพทย์
มันฮดมันได้ตุจานได้แบบนี้
บ่
เนี่ยมันกล้ามเนี่ยมันจะบั้นเอานี่
มันบ่เปื้อ
เออ
เอากระตุ้มผ้าห่มแล้วไอ้บอกน้ำหนาว
เออ
ตุ้มอยู่
ขันยามฮ้อนเจอ แกงโทหมอกทิม
สองชั้นสามชั้นก็ยังนักจะชื่อคือเจ้าว่านี่
ตัวนึงว่ามัน
อืม
เออ
มันสะบั้นไปเลย
มันบ่ชะบั้นดอก
ตะกี้น่ะอันนั้นเพิ่นว่า
น้ำหนาว
เอฟ ซี เพิ่นว่า อันตุจานว่าได้แปดดอกน่ะบ่อยากเชื่อว่า
เออเออ
มาเว้าน้ำลังนี่ว่าได้คืนละสี่ละสามละสี่น่ะพอใครแหน่เพิ่นว่าพอสิเชื่อแหน่เพิ่นว่า
เอออันนั้นโพดเอาดอกอันนั้นเชิญชามทีนะ
ป๊า
คันตั้งเฮ็ดตั้งอยากเฮ็ดพะโล้นั่น
ด
อันแปดหรือชิปนั่น
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้วอันนั้นน่ะ
ว้าวไอ้ดีบ่ตู้จานนั่นนี่ฮะ
เอาอีหลีได้นี่ไหน
เอาแหละ
หนาวๆนี่ตัวจาน
อัน
มันจะบ้านซี่นี่แล้วแล้วเฮานี่
คันว่าเออเออคือกับมือนี่บ่เอาคือกับมือนี่นะ
หนาวปานนี้
มันหนาวบ่
เออเพิ่นก็เฒ่าโตก็เฒ่าเลย
อดเอา
คันว่าน้อยหนุ่มชุมช่อมแนวเฮาใจจะคือถือฉะนั้นโย บ่ได้เว้าขี้คุยแล้ว
จุมื้อนี้ก็บ่ได้ให้ขาดสามสี่
อันเมียผู้อันอยู่รักชาวหกมันจนเว้าได้ มันว่ากว่าฮอดเด็กน้อยเนาะเจ้านี่มันว่า
เอ อตก
มันลิ้นมันหั่นนะ อ๋อทุ่มเนาะค่อยมา
กลัวกลัวไปได้กลัวไปว่าไปลูกไปบายเล่านี่บ่
เออมันมันก็หลายผัวมาแหละมันว่าช่องช้ำผัวแล้วบอกว่าบ่คือเจ้า
อืม
เจ้านี่ขนาดเลยเนาะมันมันเว้านี่นะ
เลย
มันเป็นอย่างขนาด
แต่ว่าเราว่าเจ้าจักเจ้าว่านอนเฉยอยู่อ่ะ
โย ขึ้นลงขึ้นลงนี่มันว่า มันก็เมื่อยทั้งมวลนะมันข่อยนี่ก็ดี
อ
อ๋อื
ม
เอาแหละ
เพราะเมื่อยเพียงนอนตายอยู่ซื่อ
กลัวฮอดเห็นหน้าของว่านี่ <laughs> น้องประเภท
นอนนอนอยู่ซื่อก็เมื่อยบ่เอ้าเมื่อยกันแล้วมันว่า บอก ลุดลงในกว่ามันว่าโอ้มันลุดบ่ได้ว่ะ
อ่าหลุดบ่ได้ที่ลึกเนาะตุจานเนาะ
ลุดบ่ได้ได้ว่ะ ลูกมันจนยอมได้อีนี่ มันแม่นธรรมดา
เป็นได้คือว่า เป็นได้คือว่ารุดบ่ได้นะทุกจาน
หลุดบ่ได้แล้ว
เออมันลุดบ่ได้มันอดบ่ได้
ก็คือกินข้าวบ่อิ่มนี่บ่ตุจาน
อืมคือกันต้องกินข้าวบ่อิ่มนี่แหล้วบอก
เอ้า
ท้องห้องจะจอกจอกอยู่เช่นได้จัน
สิให้ยาบ่ซั่นเนาะ
อันนี้คือกันแล้วมันบ่ลงจะดีแม่นบ่
เคยกินเคยกินสามคาบแล้วปัจจุบันกินคาบเดียวดิ
เออ
เอาแล้วว่าวไปแล้วบาทนี่
บ่แม่นบ่แม่นคน บ่แม่นคนโทษได้
เออต
คนโทษนี่มีนี่ถือใครละบอก อันนี้เฮากันเว้าของชื่อก็ชื่อมาแหละ
เป็นหลายๆล้าน
เออทุเรศลาดงัวแน่
ว้างัวอีก
ไก่แน่หมูแน่ข้าวแน่เหล้าแน่เพียงแม่เบียร์แน่
ย่านว่า
บัดยากบ่สิให้อด
แบบ
อืม
แบบข้าวในติ๊บนี่อยากย่ำใดก็กินบ่
เออบ่ช้ำผู้เช้าในห้านนั่นผู้เช้าเมียแต่งคักแปลงคักนี่ก็ดียกมันบ่ได้ได้เฮ้ย
อืม
จำเฮาอยากจำเฮากินนั่นแหละเห็น
แหละ
ยังเก่งอยู่พี่น้องเอ้ย
ไหม
เอฟ ซี กันเลย
ว่าตะกี้คุณว่า ถูกไหมนี่แล้วแล้วมันหนาววันนี้
บ่ ชูมื้อนี้น่ะได้อยู่เราอ่ะสามสี่
อดอาหารนะ
อดได้
แม่นดีบอกเขาเนี่ย เฮา
หนาวๆแล้วนี่บ่าวไผยังบ่ได้ใกล้กัน
เฮา ฮอบบ่ได้ออกจากเผามาหนาวตุ้มผัดอย่างเดียวหนาว
ถ้าเมียถ้าเมียจกช่วงก็แม่นให้
โอ้ยฮอดบ่ติงนะ
หนาวได้ติงโต
ฮอดบ่ติงหลายแห้งอันผัดเข้า
เห็นเห็นในโทรศัพท์นี่แหละ
แห้งผัดผ่าเขาคัก
เมียดึงมาพืชไปเมียดึงมาเอาเลยบักอันนี้จะมาชั่วตายโอ้ยมาดึงกูไปนะวะ
ว้าต
อัน มึงไปไปดึงอย่างนั้นผัวมึงนั่นมาดึงกูไปนะไปใช่บ่ เฮ้อ นี่นายนั่นว่าหัวเจ้ากะจินั่นบอกเอาดึงมาใช่ของพาดลีได้บ่
เอ
เอาแหละ
อยู่เพียงนี้
อ
อันนี้
แม่นแล้ว
เมีย ดึงมาใส่พีคิงขึ้นบ่ดึงมาใส่พีคิงขึ้น
เออพลิกเพลงไปเอาไปเอาบ้ารถตีนมันยันลงอันอันนั้น
ลงเตียงครับ
ลูกเตียงครับ
ลงเตียงตกข้างล่างอยู่พุ่น
เนาะมาสั่งว่าแท้บัด
โอ้ยชมน้ำหนามึงเด้ตัวเองโอ้ย หล่าเอ้ยมาดึงกูไปนะวะกูสิบายมึงมึงวะ
เอาแหละ
อืม
รถบ่แลบ่
นี่ได้นี่เพิ่น บ่แม่นเนาะ ว้าว
ยันแม่นเบาแล่แล้วนี่
บ่แหละแล้วบ่มาดอกมื้อนี้นะมันหนาว
บ่บ่มาบ่
มันหนาวแล้วผ่านประโฮมครับมาคัก ยังบ่ตื่นนอนครับ
นั่น
เดี๋ยวนี้ไหน แล้ว
บ่
เราโทร
ว่า
เราก็เว้าไปชื่อนี่แล้ว
หาเฮาวังนึงนี่
เออ
มันหนาวแล้วพักมึงกันมันแดดออกก่อนแล้ววะ
แล้วว่าสิมาได้มื้อนี้ไหน
บางทีค่ำๆหน่อยหนึ่งก็มา
หากวานนี่ทำทำนี้บ่เร็วคำกว่านี้เรามาหากบ่บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ถ่ายทอดหยังเนาะวานนี้มาซื่อๆ
เราว่าพักมึงแดดออกก่อนจึงจะไปแล้ววะ
อืม
แต่แค่เราจะไปใช้
อันบ่มามื้อนี้ก็แม่นมื้ออื่นเราก็มาแล้วนี่
เนาะตุจานลึกกะหลี
ขันเห็นใน โทรศัพท์ก็ยังว่าว่า
มาโลดตุจาน
ให้ดึงมาทางนี้รถ
แม่น
พี่ว่าพี่ เมียนรถ
สิมาทางนี้เด้เรา
ตัดพืชก็บอกถูกว่าบ่มาบ่ว่าท่านมาโทษใจกัน
ตัดพื้นอยู่ไสแม่ป้า
โอ้ยอยู่หูไว้
โอ
เอายันห้มู่เจ้ามาว่าพันลงไป พันเอาพื้นที่มาให้ทาน
ก็บ่ได้ถือก็สับ
เอ
อยู่ห้วยพุ่น
อตกเฮ็ดทานอยู่ไส
ตัด
มื้อนี้บ่
บาดนี่
ลงไปแล้วบ่
ที่บ้าน
ไปแล้ว
อันที่แล้วมาอยู่อยู่ที่แล้ว
ลงไปแล้ว
เพราะว่าแต่ท่านเจ้ามาโอ้ขึ้นมาแล้วว่าเออคือ
มาแล้วตัวเองเห็นบ่หอยหลุดยันว่าจุมเจ้ามาแล้วบ่เห็นแล้วก็กลับจังหน่อย
มาแต่บ้านดงมาแง้วพุ่น
มื้อนี้ไหน
แม่นไปหาประตูนั่นกับเมียไหลกันน้องพ่อเพชร
เอา
แม่น
โหดจัดนั่นก็ดี
ลงมาแงวเนาะ
แม่น
คนชายอันนั้นไปอยู่หั่นน่ะ
คนอยู่แถวบริถามจริง
ฮะเด้
แต่ว่าเรามาเอาเมียอยู่หัน
ยังบ่ได้ถามเราคัก
ยังบริถามรายละเอียดครับไป
เออ
เราหักบ่ได้หลายคนจำเจ้าเราได้หกคนหนึ่ง
เออ
ลูกเราได้สิบคนหนึ่ง สิบคนลูกน่ะ
เออ เออ
ลูกกับเราไอเดียสิบคน
ลูกข่อยสามสิบหกลูกข่อย
อืมลูกกับเราเลยน่ะสิบคน
อืม
เราอายุหกสิบเนาะหาหาสิบเก้าเนาะ
อืม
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 ฮอนฮอนเดือนหาพอดีหกสิบแล้ววะ
เก่งคือกันไหนเราก็ได้
อืม
หาสิบเก้าหกสิบโอ้ยบ่ทันได้
เรามาเอาเมียอยู่หันเนาะ
บ่ทันได้แก่หรอก
เมีย
แม่
คันว่าหา
แมน
เมียน้อยหนุ่มไปได้เรา
เมียน่ะ
สี่สิบสองสี่สิบสาม
สี่สิบสี่สิบสองนี่แหละ
เออยังได้ลูกอยู่แล้วคนสี่สิบไป
ได้เราน่ะหกสิบไปได้
หาสิบปลายคือกันนะ
อืม
เราเมียเรา เอาในทุกมือนี่เราบ่ได้มีลูกเนาะ เราปั่นมันปั่นหยังเราไปเอาลูก
แม่น ปั่นมันแล้ว เห็นมันแล้ว
เออ
เราเอาเมียเอาเมียไปห้างไม่ไม้แล้ววะ
เราก็ได้อัน
มันจังสบายแล้ววะลูกเขาใหญ่เลยแล้ววะใส่ลูกรถ
อืมอืม
พ่อเมียเราซุมื้อนี้ก็ตะกี้เราก็เอากับอ่าผัวคนไทยคือกัน
อันเมียเราไหน
แม่น
เออ
หย่ากับผัวคนไทยก็จังได้มาเอากับเรา
อืมอันนี้ก็นี่เด้นี่
คือกัน
ผัวคนไทยกันแล้วนี่
อันนี้บ่เป็นยาอันนี้ตาย
<laughs>
คันบ่ตายบ่ได้มาซ้ำ
ได้อืม
มีมีมีลูกสองคนเราก็ได้
อันนี้ชามที่
เออมีลูก
อันนี้สิตายซื่อๆ
ลูกสองคนอยู่ไทยเบิดอันนั้นก็ได้
อืม
เราก็ได้
คันบ่ได้คันบ่ตายยันบ่ได้มา
อืมเมียเราผู้หนึงก็อยู่พุ่นไหนเมีย อยู่อยู่ทางอเมริกาพู้น
มันหักเป็นเองมันดอกเนาะพอเฒ่า
อืม
ยังติดต่อหาเราอยู่
เออฮะ
เมียเรานะ
เมียเก่าเราตั้งแต่ข่าวสงครามผู
อืม เราคนเจ้าสู้ได้ตะกี้นั่นเราว่าเนาะ
เจ้าสู้เราอะ
อืม
ขับรถ
อืมค่อยนี่บ่บ่ได้เจ้าชู้บ่
ขับ
คือได้หลาย
ได้หยัง
รถโดยสาร
เมียแท้ตัวจาน
อืม
บ่เจ้าชู้คือได้หลายเมียแท้
จังว่าเขาบัดมักได้แหละค่อยน่ะได้ก็ไปเว้าแล้วมักโลด
ตู้จานมันมีเสน่ห์
มิสเน่ในตัวคือเราเว้ามาแล้วนี่
อืมใส่เสน่ห์มีเสน่ห์บัดลาบัด บ่ได้มีเสน่ห์บ่ได้มีว่าคาคมกะธรรมดาล่ะวะเนาะ
คันได้เว้านำมันยิงนี่ค่อยเว้าซื่อๆได้
เออ
เป็นน้ำมันเกิดมือเกิดก็มี
เออ ก็คันเว้าที่ยังยากจะช้าแล้วค่อยอย่าโลด
เอา
ยากยากไหนๆยากว่าเอาบ่ค่อยพังเบิ่งก่อนว่าซั่นคันพังแล้วค่อยอย่าโลด
อย่าโลด
เออเห็นบ่ไปมื้อนั้นไปหมู่เจ้าไปนำข่อยบ่บ้านนั้น
บ้านใด
เอาบ้านน้องเป็ดนั่น
ฟังเพลง ฟังเพลงเออน้องเพชรกับไปคอนแต้เราอะ
คนแต้บ่มื้อนั้น
เออคอนแต้
พอแพ้ไป ตอนค่ำๆนะ
เออเออเออออกจากบ้านโคกแล้วไปหานั่นได
เออเออคอนแต้ เออ
เออไปแล้วเว้าแนวนั้นนี่เขาอัน หากคนบ่อยากเฮ็ดชื่อๆนะพังมันเว้าแล้วเป็นต่างแล้วก็ย่างหนีเลยบ่มื้อนั้น
เห็นเห็นเห็น
ไปไปเมื่อเมื่อเมื่อข่อยว่า
แบบนั้นแหงเห็ด
พี่น้องไปเมื่อข่อยว่า
แบบนั้นแหงแหงเห็ดใส่รถเนาะพอแพ้เป็นยังคือบ่อยาก
เออ เว้าเลยแน่นั่นแน่นี่เห็นบ่ไปอัน
มาแท้ ในนั้นนั่นนี่อยู่
บ้านดงกันคู่แล้ววะ
ลงกันคู่กับไป
เออบ้านดงกันคู่กับไปอันนั้นก็พังอันนั้นก็ดีพังที่ก่อนโทรมาแล้วก็ เห็นได้เฮ้ยวะมื้อใดที่ให้ข่อยลงไปนั่นอันนี้เรื่องฮีตของชาวประการ
โอ้ยเราอันนั้นอยู่ในตัวจานได้ลงกันคู่นะ
เออฮะ
เราอะพังเราว่าสิเอาอยู่ได้ตอนน่ะ
เอาข่อยโทรไป
เราว่าจะมาคุดจิโร่ที่ยังมาเล่นมาหัวน้ำเจ้าอยู่
อืม
เจ้าวัดใจฮ้อนได้เอาเมียก่อน
บาดนี่ละโทรไปแล้วเอาข่อยสิไปขุดจิล้อแล้ววันบ้านหน้าเจ้าพุ่น ขุดแล้วสิไปกินง่ายอยู่เฮือนเถียงเจ้าเฮือนเจ้า แล้วเจ้านั่นเอาปลาให้ข่อย ให้ข่อยกินเราข่อยสิเอาจิล้อให้เจ้ากิน ได้วะ
แลกกันเนาะ
บ่แล้วบัดนั่นแน่นี่โย ไปอันเฮ็ดบุญอยู่ดงมะแงวก็โทรมาหาข่อยได้
นะต่อ
อันเช้าอันนั้นน่ะ
อืม
ข่อย
สาวหยัง ลืมเลย
ลืมชื่อละ
เพราะว่าสิลืม
อย่า
เช้า
ไว้ปานนะ
อย่าเนาะดอกเนาะตัวจานเนาะ
พร พรมันบอก
เออสะพร
ชาวพร
เออเช้าพร
บ้านดงคันคู
เออคนนั้นอันนั้น
คนคนเขมรพม่านี่แหละจะว่านะคนเขมรบ่
บ่แม่นคน เออคนเขมร
อืม
อันไปอันเฮ็ดบุญอยู่อันดงมะแงวก็โทรมาแล้วว่ามา
กัมพูชา
ฝนตกแล้วว่ามาลัดเอาข่อยในกว่าแล้วว่าข่อยอยู่เชโนเดี๋ยวนี้ข่อยที่
ปาดต่อ
ให้เจ้าเมื่อชงข่อยมันเมื่อน้ำรถไถนี่เปียกเบิดแล้วว่าซั่น
โอ้
เอ้า บ่รถจักรข่อยบ่เปียกบ่ใครไหนมันไหวสินะ
อันนี้
<laughs>
บ่บ่ว่าข่อยยากงัวข่อยมันค่ำแล้วข่อยบ่ได้ไปเด้อว่า
คือเก่าแล้ว
ข่อยก็บ่ไปครับ
เนาะ
รถจักรก็บ่ไถดอก
อันนั้นนะตุจาน
อืม
เป็นแผนเนี่ยนะแผนจะให้เจ้าออกไป
รถ
เออคันข่อยไปนั่นข่อย ก็ข่อยสิเอาเลยแหละแต่มื้อนั้นหาข่อยบ่ไปซะมื้อนั้นโอ้ยมันยากมันช้าหลายบ่ไป
อ่า ถ้า เจ้าออกไปแล้วก็ว่าพลตกเช่ากันก็หาบนพักบนเช่าแล้ววะ
เอามันก็จะแล้วแต่มันสิไปแล้วบัดนี้เนาะของสองคนแหละ
เราสิชวนไปทำนองนั้นแล้ว อ่า
ซอยเขาบ้านพักเพิ่นก็ มือใหม่เพิ่นจักเมื่อสิเป็นเพียง
ขึ้นแล้ว
หากข่อยบ่ไปมื้อนั้นน่ะข่อยบ่ไปข่อยจักแล้วบ่ไปเลยคือกันกับเท่านี้แหล้วนี่
ก็เลยบอก อ่า
ไปแล้วเราก็โย แน่ใดโลได้ค่อยไปฮอดน่ะ ถามเรานี่โลดบ่แม่นค่อยสิเว้าอันขะเยอขะเหยา
แนวไหนเนาะบ่
มาฮอดแล้วอืมเราออกไปลัดค่อยอยู่หนทางพุ่นเราย่านบ่จักเฮือนนั่นค่อยก็ออกไปแล้วก็ขึ้นเข้าไปแล้วก็บ่ทันกินข้าวกินหยังดอก
ครับ
อุ้ยทาง
ไปฮอดแล้วก็แนวใดโลด
ทางมันคือจังซี่นี่แหละอยู่คือหัวจังบ่ก็ได้
อืม
บ่ได้ถามชื่อถามหยังบ่ได้ว่าแม่นเจ้าบ่ข่อยบ่จังซี่
ย่าง
บ่แล้ว
ไปแล้วแนวใดโลด
หมอผู้ไปชงคันเด้ว่าฉันอันผู้เช้าอันนั้น
เอาแล้วเฮงเต็กซะ
โอ้แล้วก็เข้ามาแล้วก็มานั่งมาไอ้จังเนอ
มันก็มีตั้งอยู่อันนี้แหละเตียงอยู่ในตารางเราก็
เตียง
เดี๋ยวว่ามานั่งโอ้นั่งล้มกัน
นั่งสองคนกับเรานี่แหละ นั่งเว้ากันกับเราแหละเป็นอะไรวะ
ให้ไหว้เมื่อยไหว้
ของมีอยู่ผู้ให้ข่าวคอยนั่นคนในบ้านเราเองนั่น
อันนั้นก่อนนะ
ถ้าว่าเราบ่เอาเจ้าไปนี่เราบ่เอาเจ้านั่นเว้าจังซั่นจังซี่แล้วเจ้าถามมึงแล้วเด้อคันว่าโอ้ยแล้ว บ่เอาแล้วคอยจังซั่นจังซี่มื้อนั้นมื้อนี้แหละให้เจ้ามาหาข่อย
ข่อยจะเมื่อส่งไว้ไว้เนาะ
เราก็เอาบ่โทรให้คักแน่
เราก็สิมาส่งไว้ไว้แล้วว่ะ
เออบ่
มาส่งเจ้านะเขาไม่ผู้เอานะ
บ่ แล้วเราว่าคันเราเราตกลงว่าบ่เอาแล้วให้เจ้าโทรหาหาข่อยข่อยสิให้ผัวให้ข่อยไปเอาเราอ่ะ
อืมคันว่า
ของเขาก็จักอยู่บ้านเฮือนน่ะ
ไปแล้ว บ่ได้นี่ ยันยังบ่ยอมนี่เนาะ
ยังบ่ยอมยังหาอยู่เดี๋ยวนี้
ไปแล้วข่อยก็ถามเป็นอะไรวะ
<laughs>
เจ้าเบิ่งคักๆเบิ่งข่อยเจ้าสิเอาบ่ข่อยเอาก็เอาแล้วแล้ววะ
ยังบ่ยอมเฮาว่าได้ ประตูนี่
เนาะตุจาน
เจ้ามาแล้วข่อยก็สิเอาเจ้าเด้ ข่อยก็สิเอาวะถามเออ
เอาตุจานสิถามคืนอีก
อืม
ค่าอันเมียผู้นั้นเมื่อแล้วนี่หมดจักล้านนั่นก่อนสิได้ ป้าแม่ป้าเพิ่นมานี่ไปหาเมียนี่
อยู่หลายเติบได้หลายเติบเลย
หลายเติบแล้วเขาว่า
อืมค่อยไปเรื่อย
ขึ้นเหนือลงใต้นี่ไปหมด
ไปขออยู่บ้าน ผักนี่บ้านผักนาชอยนะ
อยู่ขมวนนี่บ่
บ้านทับนาชอยนี่เออครับทินอ่องนี่ ไปนี่ตัวนี้ก็เบิดห้าสิบแปดล้าน
บ่แม่นนะ
อันนั้นห้าล้านแปดแสน
ห้าล้านแปด
เออ
ห้าล้านแปด
เออ เว้าได้ตัวเสียได้ตัวบ่เสียได้บ่เว้าได้
เออลืม
เออ
ไล่แต่ตัวเชียแล้วชิ้นปอกชิ้นเปลือง
แม่น ไล่ค่าสิ้นเปลือง
ผมไปได้ ห้าล้านแปดแสน
ค่าเฮาใช้ไปแล้ว
มาแต่พุ่นอีกแม่นบ่ มาแต่พุ่นต้อยขึ้นเชปูน
เออ
ไปถูกเขาอันหมอนั่นอยู่พลาน ไปหมอมีหมอหนึ่งเว่าป้าก็แม่นว่าคนนั้นนั่น แม่นแม่นสิได้ให้กันหลายเติบกับหมอนั่น
อืม
หมอคนพลาน ไปฮอดแล้ว
สิได้ให้กันหลายเติบ
ค่อยอย่างงี้เจ้านั่นพอเฒ่าเจ้านั่นห้องไปเว้ากันอยู่บ้าน เจ้าก็บ่ไป ห้องไปเว้าหยังตัวเองเอ้าไปเว้าเรื่องปะเรื่องห้างกันนี่แหละ เจ้าน่ะให้พ่อเฒ่าน่ะมาพี่มาเว้านำเจ้าค่อยเอาเมียมาเฮือนได เออค่อยมาสืบตั้งนางเฮือนได เออมา สืบลงม่อนพ่อนลงไหมค่อยได พิษเถียงกันอยู่ใช่กับไปเว้ากันอยู่หันแหละ มันเป็นอะไรก็ดีเจ้า อัน พิษกันอยู่บ้านข่อยไปไปเว้าอยู่คุณฉันแล้วก็ขึ้นเว้าอยู่ยังจันทน์ข่อยว่าบ่เว้าก็ยาวอยู่บ้านพวกเขานะไปเว้าบนทุนกลางบนมันแล้วคุณว่า เออ ไม่ใช่บ่อยเจ้าบัดประกีดขัดเพียงกับเจ้า
เออ
เรื่องข่อย
อืม
เออเรื่องของหมาเทวดาบ่ต้องยุ่งข่อยว่าที่แหละอืม
เอาแล้ว
เว้าใจเพิ่นหม้อปากบัดนี้
และเบิดค่าสิ้นเปลืองตัวไรบาทนี่ไปเที่ยวนี่
ไปเสียเที่ยวนี้นะ
ขึ้นเชโปนนี่
เบิดหกล้าน
หกล้านไปเฮ็ดได้ไดไปใส่หยังอะนะ
แต่จ้างหมอนั่นจ้างหมอไปนำมันก็ชี้แสนโลดมื้อนั้น
สี่แสน
จ้างเขาเบิ่งงัวมัน ให้ให้ให้เบิ่งงัวมันท่า
จ้างคนให้เบิ่งงัวผู้ที่พาไปหาผู้สาวนี่สี่แสนโลด
เออเออ
เอาแล้วลงทุนหลายที่ใช่นี่ค่ะ
ไปแล้วบัดนี้ไปก็ฮอดมื้อนั้นโลดฮอดเฮือนเชียวมัน แล้วไปแล้วมันว่าชื่อเอาแป้งนัวแน่ชื่อเอาเกลือแน่ไปให้เขาน่ะนะเขาบ่อยู่แถวภูผาแป้งนัวก็บ่จักมี
เถื่อ เถื่อหมดหลายเนาะตุจานเนาะ
แต่เกลือก็บ่มีบัดนี้แหละก็บ่ได้ชื่อหลายดอกเกลือนั่นก็ชี้ห่อแป้งนัวก็ชี้ถุงมันมันไป ปะเมียนบ่ละถุงบ่ละถุงนะแนวละถุงนะ
โอ้ไปแบบ
ไปก็ไปปะไปไปเฮือนเชียวมันบัดนี้
ช่วยเหลือ เออมีน้ำใจแบบขึ้นไปนั่นเลย
อันพระช้าเขาเว้านั่น
เราไปต้นเซียวแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เชียวหมอนั่นแล้ว
ไปต้นเซียวผู้พาไปนะ
ช้าเขาเว้านั่นเขาลงมาเองเขาลงมาพลานพี่อันคนทางแถวเชปูน อันพวกอันพี่ยัง
อืม
พวกขากระลึงกระลิงหนา
พวกเราเพิ่ง
เลย
มาหาผัว
เอาแม่
ชามที่ห้าคนผลมาเลยเลือกเอาวะไปนั่นเว้านั่นไหน
ไปเห็นแล้วได้ค่ะ
ไปแล้วบัดนี้เออจังหวะคนที่เล่ามันชุดทำพระเจ้าพัง ไปแล้วบัดนี้กระมอนั่นไปแล้วก็ นอนเฮือนเฉียวเฉียวนั่นก็เว้าชื่อไก่ตัวนึงแต่ก็มา กินอาหารแล้วไก่มาต้มกินกับหมูคู่เขานั่นก็หลายคนอยู่มีหมอนึงอยู่จัง
บ่ได้แพงที่ไก่อยู่น่ะ
ฮะ
บ่ได้แพงปานใดที่
โอ้แสนห้าอัญญาเอ้ยไก่ผู้ไก่เตี้ยนั่น
อ๋อ
เบิดห้าแสนเบิดห้าแสนห้านี่จ้ะ
เออ
ทั้งขาไปนัวทั้งจ้างคนนั่นน่ะเบิดบ่เบิดฮอดหกล้านพุ่นบ่
เออหกล้านอย่าวะ
เอาแหละ
บ้านนี้เลยเชียว
หมดหลายเติบ
จุกงัวตัวนึงบ่ได้น่ะ
จะพัง ไปแล้วก็ไปนอนเฮือนนั่นเนาะหมอนั่นหมอนที่เล่านั่นกับปั้นเหล้าคนแหละ
อืม
งัวตัวนึงเท่าไหร่ตู้เอ้ยน่ะหกล้านมันน้อยเด้
แมลงมันมา มันโอ้ยบ่ยากพอใหญ่มันว่ะ
อืม
คอยสิพาไปหมอนั่นก็ดี
เออ
ผู้สาวนี่บูดไปน้ำคอยนี่ว่าซั่น มื้อเช้ามา
ผู้สาวบื้อเนาะผู้สาวแล้วเขาบ่เอานะ
มื้อเช้ามากะมันก็มาชู
เนาะ
ไปไปมันว่าไปหาอีนั่นผู้ไทยดอก
โดย
อีนั่นว่าซั่น
จะบอกแล้วว่าแขวเจิงนะ
อืมมันบ่ได้ผัวจักเถื่อบ่
นะ
เออ
แขวแขวแก้วน้ำมานะ
ไปแล้วก็ผู้ไทยก็พอเบิ่งโยมันก็ได้คนขาวหักบ่สูงบ่ใหญ่ปานใดผู้ที่งามนะ
โดย
ไปแล้วก็ เว้ากันแล้วบัดนี้เอาบ่วะ มันก็มานั่งอยู่เอาบ่ ค่อยนี่ไหนว่าสิเอาเจ้านั่นบ่แม่นว่าเว้าเมื่อให้ผู้นั้นมันไหนเบิ่งคักๆว่าเอาบ่เอาก็เอามันว่ะ
จักบ่แหล่ได้มา
อืม
เออเอาแล้วก็ ไปนำโลดแล้วค่อยสิขอบ่นี่ไหนว่าโลดแล้วนี่ก็ดี
เออ
เห็นหน้าเห็นตาแล้วบ่
เอาเห็นหน้าเห็นตากันแล้ว
ตั้งเว้ากันแล้ว
นั่งอยู่ในเฮือนมันแหละ
โอ
เฮือนก็บ่ใหญ่ไปแล้วดอก
้
เว้าได้ได้ใช่บัดนี้
บ่แม่นบ่อันผู้ที่ว่าให้มอบขดองเบิดบาทเดียวรถนะ
เออ
ตอนที่ว่าให้คาดมาแล้วให้มอบเบิดนะเราอยากได้เจ้านะ
เออผู้นั้นแล้ว
เอ้ย
บ้านนี้แล้วก็ไปเว้าตกลงกันคักแน่แล้วเอาผมบ้านเอาหัวหน้าจุหน้าหน่วยมาแล้ว ก็ มาถามกันหักบ่ได้บ่ได้ขอมือนั่นน่ะมืออื่นพูดจังเป็นมือขอ
อืม อืม
มามาสัมภาษณ์กันเมียนซื่อ
โดย
และขดองเท่าใดขดองเท่านั้นเท่านี้
โอ้ลมโอ้ลมกันก่อน
สามสิบล้านขดองนั่นหัวตัวหนึ่ง
โอ้
คำบาทหนึ่ง
อ๋อโต
และ ทอดเครื่องเบิด
ทอดหมด
แปลว่างัว งัวสองตัวนั่นก็ทอดตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
อัน อันเงินนั่นสามสิบล้านนั่นก็ทอดสิบห้าล้านคำมัน
สิบห้าล้าน
บาทหนึ่งนั่นก็ทอดสองฉลึง
โอ
เว้ากัน้นั่น
ตกลงกันแล้ว
ตกลงกันแล้วไปแล้วมืออื่นเป็นมือขอเป็นมือไหวมือขอนะมือเช่า
เออ
ตัวเองกับหมอผู้ไปนำคนพลานน่ะมันก็เมื่อเฮือเที่ยวมันเนาะ
อืม
ตัวเองกับว่าเต็งที่ขั้นอยากลบมาลบเมื่อเต็งที่นอนนี่แล้วว่ะ
นอนเรือนผู้สาวอ่อนบ่
นอนเรือนผู้เช้าหักนอนกลางเว้นแล้วแหละก่อนกลางคืนก็ที่นอนหัน คือตัวนะของเว้ากันแล้วแล้วไม่ได้ค่าแล้วคือนั่น เงินก็มีอยู่เพียงพอแล้วเอาไปนั่นเงินจำนวนมีแล้วคำก็มีอยู่ในถุงนี่
อืม อืม
คำขออีนี่แล้วขออยู่บ้านฉับนี่มันยังอยู่ในถุงนี่คือคำของฉลุง ไปแล้วก็นอนอยู่นั่นแหละมันก็เอา สาดเอายังมาปูแล้วก็โดยก็นอน ผลมันตกลิ้นนี่นี่เบิดมือนะผลนะ
บรรยากาศเด้เนาะตุจานเนาะ
เออ
ขากได้แบบไหนเนาะตู้ผ้า เปิดพัดลมใช่
บ้านนี้ก็เอาผ้าเอายังมาตุ้มมันเขาละลงตะล่างผลมีเตียงวันนี้แหละ
เว้ากันอยู่
อันตะลึงเขานะตะลึงเก่าเขา
เออ
นั่นแหละ เขาก็ว่ากันอยู่นั่นกับเอื้อยกับพ่อเขา
บ่ได้ฮู้จักนำเขาเจ้าเนาะ
อืมบ่จักยัง
<laughs>
บ้านนี้ก็
บอกภาษาของเพิ่น
ตะเว้นบ่ายที่วางโมงหนึ่งนี่แหละบ่ได้เบิ่ง พ่อมันขึ้นมาลุกลุกลุกว่าฉันลุกว่ากันก่อนเฮาว่ะ นี่ก็ลูกมามันยังน้อยว่ะ
มาปลุกเจ้าอ่อนบ่
อืม เดี๋ยวนี้มันเป็นจังซี่ไดลูกเอ้ยมันเป็นอะไร อันผู้ชาวเมียเจ้านั่น ให้ทอดเบิด เงินสามสิบล้านก็ทอดเบิดคำบาทหนึ่งก็ทอดเบิด งัวตัวหนึ่งสองตัวนั่นก็ ทอดเบิด โธ่
บ่ให้เรือยัง
บ่ให้เรืออย่างทอดเบิดช่อน บัดป้าแล้วกับเจ้าจะไปใช้ก็ไปโลด
อืม
แล้วโลดบ่มีหยังบ่ได้คาดเมียนเท่านั้นเท่านี้ก็บ่
บัดเมียจากป้าได้ใช่
เจ้าจะ เมียจากป้าก็เว้ากันเมียน
เอาแหละ
เออเจ้านี้ยิ่งนี่ชายชายนี่ยิ่งก็เว้ากัน เว้ามันคือยากแท้ว่ะนี่จังมันเว้าแนวนี้ว่ะ อืม ครับ คอยสิเมื่อหาหมู่กันเด้อว่ะ หมอผู้มานำนั่นมันเมื่อเฮือนเที่ยวมันอยู่บ้านนั่นพุ่นว่ะ คอยลงไปทหารแล้วก็ อันเอิ้นเอารถเขาในบ้านเขาแหละเฮ้ยมานี่ว่ะเต็งขี้จ้างเมื่อบ้านนั่นแชนหนึ่งเมื่อชงเต็งแน่ว่ามันกับ หอบมามันก็เมื่อชง เมื่อชงฮอดบ้านนั่นแหละกัน เป็นอะไรเขาจังมาเอา ผู้เช้าให้ทอดเบิดว่ะพี่บ้าบ่รู้คนดีอันเมียเจ้าน่ะเอาจักเพื่อไปไปไปถามมึงดูว่ะ
อืม
ตัวผู้เว้าพังนำกันนั่น หมอนี่ก็ไปถามแล้วไปถามแม่นความเจ้าอะไรจัง เขาจะเขาจะให้มันแล้วโลด
สุดท้ายโลด